นะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการอ่าน หนังสือคู่มือมนุษย์ครั้งนี้ ส่วนตัว <coughs> ก็จะ เป็นการฝึก อ่านออกเสียง ภาษาไทยให้มีความชัดเจนนะ <coughs> พอเราได้ พยายามที่จะอ่าน ออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนแล้ว มีความรู้สึกว่า ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่สวยงามมาก ดูอ่อนดูมีความอ่อนโยน นะ ไม่มีความแข็งแบบภาษาอื่นนะแบบเหมือนอย่างถ้าเราไปพูดภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาเยอรมันอย่างนี้ใช่ไหมเราไปออกเสียงลักษณะการในส่วนตัวนะ <coughs> อันนี้ส่วนตัว จะมีความรู้สึก